โอ้โห มึงซื้อมาฝากกูจริงไหมเนี่ย
เอา
เข้าไปทำกับข้าวแป๊บเดียวนะนางกินแหละ
แม่ นี่
อะไรมาอีกอะทำ
เกาลัด
หนีของมาอย่างเงี้ยก็ต้องมีอะไรแลกทุกทีอะจะเอาอะไรว่ามา
อ่ะ มันก็ต้องมีกับข้าวบางดีแม่
เออว่ามา วันนี้จะเอาอะไร
แหนมอยู่ในตู้เย็นคุณจะทำอะไรก็ทำ
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ หั่นผักคะน้า ทุบกระเทียม ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่แหนม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงนัว น้ำมันหอย ใส่คะน้า ใส่น้ำนิดหน่อย เรียบร้อย ตักใส่จาน โอ้โห มึงซื้อมาฝากกูจริงไหมเนี่ย เข้าไปทำกับข้าวแป๊บเดียวนะนางกินแหละ
เพิ่งมากินเองได้เม็ดเดียวเนี่ย
แล้วก็บอกซื้อฝากซื้อฝาก
โอ้โห
โอ้
ซื้อฝากก็ซื้อฝาก
แทบจะกินเองก็บอกเถอะ
โอ้ คะน้าผัดแหนม นี่ครับ อืม อืมแบบจาน อืม
กับข้าวเย็นนะเทว
อ่ะ
จะมากินเปล่าๆไม่ได้หรอกนะ
โอเคเดี๋ยวไปตักข้าวก่อน
เออ มึงจะนั่งกินกับเปล่าๆอยู่เรื่อยถ้าไม่ทักแล้วก็